วิจักรภูมิพัฒน์ Channel สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมที่ดินทำเลระดับ Premium พื้นที่ประมาณ 17 ไร่นะครับ
โดยที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ใกล้สี่แยกสำนักงานขนส่งจหอ โดยมีหน้าแปลงที่ดินอยู่ติดถนนสุรนารายณ์กว้างถึง 40 เมตร ขนาบด้วยปั๊มน้ำมัน หมู่บ้านจัดสรร ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครราชสีมา และอาคารสตาร์เวลล์ เนื่องจากการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานในจังหวัด ได้แก่ โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมา และถนนวงแหวนรอบเมือง และโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ล้วนเกิดขึ้นในบริเวณฝั่งทิศเหนือ และฝั่งตะวันตกของอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ ทำให้โครงการหมู่บ้านจัดสรรและกลุ่มธุรกิจต่างๆ ล้วนมาจับจองกว้านซื้อที่ดินในโซนนี้เก็บไว้ เตรียมพร้อมสำหรับการขึ้นโครงการต่างๆ ในอนาคตครับ การเดินทาง ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ห่างจากสี่แยกขนส่งจอหอบึงทับช้างเพียง 500 เมตร และอยู่ห่างจากถนนวงแหวนโคราชตัดใหม่ สาย 290 เพียง 5 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากจุดสิ้นสุดมอเตอร์เวย์เชื่อมต่อบายพาสขอนแก่นเพียง 15 นาที
ที่ดินแปลงนี้นะครับมีการถมเอาไว้อย่างดีเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่มีการบดอัดทุกๆ 50 เซนติเมตรแล้วก็ระดับผิวดินปัจจุบันนะอยู่สูงกว่าถนนประมาณเมตรหนึ่งครับ ทิ้งเอาไว้นานประมาณ 10 ปี เพราะนั้นก็สามารถขึ้นโครงการต่างๆ ได้ทันทีเลยครับ
ที่ดินประกอบด้วยโฉนด 3 แปลง มีเนื้อที่รวม 16 ไร่ 3 งาน 79 ตารางวา ราคาประเมินธนาคารกว่า 140 ล้านบาท แต่วันนี้ท่านเจ้าของที่ดินเสนอขายในราคาเพียง 95 ล้านบาทเท่านั้นครับ ตกเฉลี่ยไร่ละประมาณ 5.6 ล้านบาท สำหรับคนที่อยู่ในวงการธุรกิจอสังหาก็คงพอจะทราบนะครับว่า ปัจจุบันราคาที่ดินโซนนี้ก็ขึ้นไปสูงมากๆแล้วนะครับ ยังไงอยากให้ลองแวะมาดูที่ดินจริงดูก่อน รีบตัดสินใจก่อนที่ท่านเจ้าของจะปรับราคาขึ้นครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ